สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่อาจจะดูหนักสักหน่อย แต่เชื่อว่ามีความสำคัญและใกล้ตัวพวกเราทุกคน นั่นก็คือเรื่องของการเยียวยาจิตใจจากความสูญเสีย และการเผชิญหน้ากับด้านมืดในใจตัวเอง ลองนึกภาพบ้านหลังหนึ่ง บ้านที่เราสร้างขึ้นจากความฝัน ความหวัง และความสัมพันธ์ต่างๆ ในชีวิต แต่แล้ววันหนึ่ง เสาหลักสำคัญของบ้านหลังนั้นเกิดพังทลายลง บ้านทั้งหลังก็อาจจะสั่นคลอนอย่างรุนแรง ชีวิตคนเราก็เหมือนกันครับ เมื่อเราเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่ มันเหมือนกับโลกทั้งใบของเราแตกสลายลงไปเลย วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวของการเดินทางเพื่อเยียวยาจิตใจ จากบทความออนไลน์ที่น่าสนใจ ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจกระบวนการนี้ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คนที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก ความสูญเสีย จุดเริ่มต้นของความมืดมนในชีวิตของคนเรา ไม่มีใครหลีกเลี่ยงความสูญเสียได้พ้น ไม่ว่าจะเป็นการจากไปของคนที่รัก ความผิดหวังในชีวิต หรือเหตุการณ์ร้ายแรงต่างๆ ที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ลองจินตนาการถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่คุณเคยเจอ หรือเคยได้ยินมา เหตุการณ์ที่พลิกผันชีวิตคนคนหนึ่งไปอย่างสิ้นเชิง มีตัวอย่างที่น่าสนใจในบทความที่เรานำมาพูดคุยกันวันนี้ เป็นเรื่องราวสมมุติของหญิงสาวคนหนึ่งชื่อนิชา ชีวิตของนิชาเคยสดใสมีความสุข แต่แล้วอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันก็พรากแม่ ผู้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างไปจากชีวิตของเธอ ความสูญเสียครั้งนี้ถาโถมเข้าใส่นิชาอย่างหนักหน่วง ความเจ็บปวด ความเศร้าโศก และความรู้สึกผิดประดังเข้ามา ราวกับพายุที่โหมกระหน่ำ ความรู้สึกสูญเสียคนที่รัก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แม่นั้นเป็นประสบการณ์ที่สาหัสเกินบรรยาย นักจิตวิทยาชื่อดังเอลิซาเบธ คริบเลอร์รอสได้กล่าวไว้ว่า ความเศร้าโศกเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ความเป็นมนุษย์ นิชาต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้ายนี้อย่างโดดเดี่ยว และความสูญเสียครั้งนี้ก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเธอในทุกด้าน ลองคิดดูนะครับว่าเมื่อเราเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่ ผลกระทบที่ตามมานั้นมีอะไรบ้าง ในกรณีของนิชา ผลกระทบนั้นครอบคลุมทั้งด้านอารมณ์ การงาน และความสัมพันธ์ ด้านอารมณ์ นิชาจมดิ่งสู่ความเศร้า โกรธ รู้สึกผิด และสิ้นหวัง โลกของเธอเหมือนมืดมน ไร้แสงสว่าง เธอควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ และอาจระเบิดอารมณ์ออกมาโดยไม่มีเหตุผล ด้านการงาน สมาธิและความคิดสร้างสรรค์ลดลง งานที่เคยรักกลายเป็นภาระ ประสิทธิภาพในการทำงานลดลงอย่างเห็นได้ชัด ด้านความสัมพันธ์ เริ่มเก็บตัว ไม่สุงสิงกับใคร รู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ และเริ่มตัดขาดจากคนรอบข้าง ความสูญเสียครั้งนี้ทำให้นิชาเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต และส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตใจและร่างกายของเธออย่างมาก เธอรู้สึกสิ้นหวังและโดดเดี่ยวอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เหมือนถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวในโลกที่มืดมิด หลายครั้งที่คนรอบข้างอาจไม่เข้าใจความรู้สึกนี้อย่างแท้จริง บางคนอาจบอกให้เข้มแข็งหรือปล่อยวาง แต่คำพูดเหล่านั้นอาจไม่ได้ช่วยให้คนที่กำลังทุกข์ใจรู้สึกดีขึ้นเลย นิชาเริ่มเชื่อว่าเธอต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดนี้เพียงลำพัง และไม่มีใครช่วยเธอได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของความมืดมนที่ปกคลุมชีวิตของเธอ และเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางเพื่อค้นพบตัวเอง การค้นพบกระจก บานประตูสู่โลกภายใน หลังจากเหตุการณ์เลวร้าย นิชาตัดสินใจย้ายกลับไปบ้านเก่า บ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำในวัยเด็ก การกลับไปครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทุกมุมของบ้านล้วนเต็มไปด้วยเงาของอดีต แต่นิชารู้ว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ การย้ายกลับบ้านเก่าเป็นเหมือนการเริ่มต้นใหม่ แม้จะเจ็บปวด แต่ก็มีความหวังเล็กๆซ่อนอยู่ นิชาเริ่มสำรวจบ้านทีละห้อง จนกระทั่งวันหนึ่งเธอขึ้นไปสำรวจห้องใต้หลังคา ห้องที่เต็มไปด้วยของเก่าเก็บและบรรยากาศที่น่าขนลุก ห้องใต้หลังคาเต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่ บรรยากาศมืดมัววังเวง สิ่งที่ดึงดูดสายตาของนิชาคือกระจกโบราณบานใหญ่ที่วางพิงผนังอยู่ กระจกบานนั้นดูเก่าแก่และลึกลับ แผ่รังสีของความเงียบสงบและความน่าขนลุกออกมาพร้อมๆกัน บรรยากาศในห้องใต้หลังคาดูน่าขนลุกอย่างบอกไม่ถูก นิชารู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเธออยู่ แต่เธอก็ไม่สามารถละสายตาจากกระจกบานนั้นได้ นิชาตัดสินใจเช็ดทำความสะอาดกระจก เมื่อมองเข้าไปในกระจก เธอเห็นภาพตัวเองในสภาพที่อิดโรยและเศร้าหมองทันใดนั่นเอง นิชาก็ได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาในหู เสียงนั้นเบามาก แต่นิชามั่นใจว่าเธอได้ยินมันจริงๆ เสียงนั้นกระซิบว่ามองให้ลึกเข้าไป นิชารู้สึกตกใจและสับสน เธอไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน และมันต้องการจะสื่ออะไรกับเธอ เหตุการณ์เสียงกระซิบปริศนาเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของนิชา มันทำให้เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง เริ่มสงสัยในสิ่งที่เธอเคยเชื่อ และเริ่มมองหาความหมายใหม่ๆในชีวิต นักจิตวิทยาชื่อดังคาร์ล ยุง เคยกล่าวไว้ว่า จนกว่าคุณจะทำให้จิตไร้สำนึกเป็นที่รับรู้ มันจะนำทางชีวิตของคุณ และคุณจะเรียกมันว่าโชคชะตา นิชารู้ว่าการเผชิญหน้ากับตัวเองอาจเป็นเรื่องยากและเจ็บปวด แต่เธอก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า เพื่อค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ภายในใจของเธอ และเพื่อสร้างชีวิตใหม่ที่เข้มแข็งและมีความสุขกว่าเดิม การสนทนากับตัวเองในอีกโลกหนึ่ง เผชิญหน้าเงาในกระจก หลังจากค้นพบกระจก และได้ยินเสียงกระซิบ นิชาก็ก้าวเข้าสู่ประสบการณ์ที่เหนือธรรมชาติ นั่นคือการสนทนากับตัวเองในอีกโลกหนึ่ง หรือที่เรียกกันว่าเงาในกระจก ลองจินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่หน้ากระจก แต่ภาพที่สะท้อนกลับมานั้นไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ภายนอก แต่มันคือตัวคุณอีกคนที่ดูเหมือนคุณทุกประการ แต่กลับมีมุมมอง ความคิด และความรู้สึกที่แตกต่างออกไป นี่คือสิ่งที่นิชาได้เผชิญหน้า เงาในกระจกมีรูปร่างหน้าตาเหมือนนิชาทุกอย่าง แต่แววตาของเธอกลับฉายแววของความเศร้า ความโกรธ และความผิดหวังที่นิชาพยายามซ่อนไว้ เงาเป็นเหมือนกระจกสะท้อนด้านมืดที่นิชาไม่อยากมองเห็น เป็นตัวแทนของความกลัว ความสงสัย และความไม่มั่นใจที่กัดกินเธออยู่ภายใน เงาไม่ได้มาทำร้ายนิชา แต่มาเพื่อตั้งคำถาม ท้าทายความเชื่อ และกระตุ้นให้นิชาเผชิญหน้ากับความจริงที่เธอหลีกเลี่ยงมาตลอด การสนทนาระหว่างนิชากับเงาเป็นการปะทะกันของสองมุมมองที่แตกต่างกัน เงาตั้งคำถามที่เจาะลึกถึงบาดแผลในใจของนิชา คำถามที่นิชาพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอดชีวิต เช่น ทำไมเธอถึงยอมให้ความสูญเสียมาควบคุมชีวิตเธอ เธอคิดว่าการจมอยู่กับความเศร้าจะทำให้แม่ของเธอกลับมาได้หรือไม่ เธอโทษตัวเองสำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ทำไมเธอถึงไม่ให้อภัยตัวเอง คำถามเหล่านี้เป็นเหมือนมีดกรีดลงบนแผลเก่าของนิชา มันเจ็บปวด แต่ก็จำเป็นสำหรับการเยียวยา นอกจากคำถามแล้ว เงายังตั้งประเด็นที่ท้าทายความเชื่อของนิชาเกี่ยวกับตัวเองและโลกใบนี้ เงาชี้ให้เห็นว่านิชาปล่อยให้ความกลัวมาควบคุมชีวิตมากเกินไป เงาบอกว่านิชาไม่เชื่อในตัวเอง เงาเตือนว่านิชาติดอยู่กับอดีต การเผชิญหน้ากับเงาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับนิชา มันเป็นการเผชิญหน้ากับด้านมืดของตัวเองที่เธอพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอดชีวิต ต้องใช้ความกล้าหาญ ความอดทน และความตั้งใจจริงที่จะก้าวข้ามความกลัวและความเจ็บปวด สิ่งที่เรากลัวที่สุดมักจะเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญหน้า การเผชิญหน้ากับเงาทำให้นิชาต้องยอมรับความจริงที่ว่าเธอไม่ได้สมบูรณ์แบบ เธอมีความผิดพลาด มีความกลัว และมีความเจ็บปวด แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เธอเป็นคนไม่ดี มันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ของเธอ การยอมรับด้านมืดของตัวเองไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นขั้นตอนที่สำคัญในการพัฒนาตนเองและการเติบโตภายใน ความเปลี่ยนแปลงจากภายในแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ หลังจากที่นิชาเริ่มพูดคุยกับเงาในกระจก การเดินทางที่แสนยากลำบาก แต่ก็เต็มไปด้วยความหวังก็เริ่มต้นขึ้น กระบวนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นไปอย่างรวดเร็ว แต่เป็นการค่อยๆ ปอกเปลือกความเจ็บปวดและความเชื่อผิดๆที่เธอสะสมมานาน การสนทนากับเงาไม่ใช่แค่การพูดคุยกับตัวเอง แต่เป็นการเผชิญหน้ากับส่วนที่ลึกที่สุดของจิตใจ เงาทำหน้าที่เป็นกระจกสะท้อนความจริงที่เจ็บปวด แต่ก็เป็นความจริงที่จำเป็นต่อการเติบโต กระบวนการเปลี่ยนแปลงนี้ประกอบด้วย การตั้งคำถาม เงาจะตั้งคำถามที่ทิ่มแทงใจดำ ถามถึงเหตุผลที่แท้จริงของการกระทำและความคิดของนิชา การท้าทายความเชื่อ เงาจะท้าทายความเชื่อที่นิชาเคยยึดมั่น ทำให้นิชาเริ่มตั้งคำถามกับความเชื่อเดิมๆ และเปิดใจรับมุมมองใหม่ๆ การให้กำลังใจ แม้เงาจะพูดจาตรงไปตรงมา แต่ก็แฝงไปด้วยความหวังดีและกำลังใจ ช่วยให้นิชามีกำลังใจที่จะเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดและก้าวต่อไป หนึ่งในขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลง คือการยอมรับความรู้สึกที่ยากลำบาก ความกลัว ความเศร้า และความโกรธเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ การพยายามกดข่มความรู้สึกเหล่านี้มีแต่จะทำให้มันรุนแรงขึ้น นิชาเริ่มเรียนรู้ที่จะยอมรับความรู้สึกของตัวเอง โดยไม่ตัดสินหรือตำหนิตัวเอง เธออนุญาตให้ตัวเองรู้สึกเศร้า เสียใจ ยอมรับความกลัว และระบายความโกรธออกมาอย่างสร้างสรรค์ ความกลัว นิชาเริ่มเข้าใจว่าความกลัวเป็นสัญญาณเตือนภัย แต่ความกลัวไม่ควรเป็นสิ่งที่ควบคุมชีวิต เธอเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวทีละเล็กทีละน้อย ความเศร้า นิชาอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกเศร้าและเสียใจกับการสูญเสีย ไม่พยายามเข้มแข็งตลอดเวลา แต่ยอมรับว่าการร้องไห้และการระบายความรู้สึกเป็นสิ่งที่จำเป็น ความโกรธ นิชาเรียนรู้ที่จะระบายความโกรธออกมาอย่างสร้างสรรค์ เช่นออกกำลังกาย เขียนบันทึกหรือพูดคุยกับเพื่อนสนิท การยอมรับความรู้สึกที่อยู่ในจิตไร้สำนึกจึงเป็นก้าวสำคัญในการควบคุมชีวิตของเรา การเปลี่ยนแปลงจากภายในส่งผลกระทบต่อทุกด้านของชีวิตนิชา ความคิด นิชาเริ่มคิดบวกและมองโลกในแง่ดีมากขึ้น เลิกโทษตัวเองและเริ่มให้กำลังใจตัวเอง การใช้ชีวิต นิชาเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น ทั้งร่างกายและจิตใจ ออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และทำกิจกรรมที่เธอมีความสุข การให้อภัยตัวเอง นี่อาจเป็นสิ่งที่ยากที่สุด แต่ก็สำคัญที่สุด นิชาเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองสำหรับความผิดพลาดในอดีต เข้าใจว่าทุกคนทำผิดพลาดได้ และการให้อภัยตัวเองเป็นก้าวแรกสู่การเติบโต การเดินทางของนิชาแสดงให้เห็นว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ไม่ได้มาจากภายนอก แต่มาจากภายในตัวเราเอง เมื่อเรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับตัวเอง ยอมรับความรู้สึกที่ยากลำบาก และให้อภัยตัวเอง เราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นได้ การเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย ทางเลือกแห่งการเปลี่ยนแปลง การเดินทางภายในของนิชามาถึงจุดสำคัญที่สุด จุดที่ทุกอย่างแขวนอยู่บนเส้นด้ายแห่งการตัดสินใจเพียงครั้งเดียว นี่คือตอนที่เราจะมาเจาะลึกถึงการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายระหว่างนิชากับเงาในกระจก การเผชิญหน้าที่ไม่ได้มีเพียงแค่คำพูด แต่เป็นการเดิมพันด้วยชีวิตและอนาคตของเธอ หลังจากที่นิชาได้พูดคุยและทำความเข้าใจกับเงาในกระจกมาหลายครั้ง เงาก็ได้ยื่นคำขอที่สำคัญที่สุด นั่นคือการให้นิชาเลือกระหว่างการเดินต่อในโลกนี้ หรือจมอยู่กับอดีต คำขอนี้อาจฟังดูเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง เงากำลังบอกว่า นิชาจะต้องตัดสินใจว่าจะปล่อยให้ความสูญเสียในอดีตควบคุมชีวิตของเธอต่อไป หรือจะเลือกที่จะก้าวข้ามมันไปให้ได้ เงาไม่ได้บังคับ แต่เพียงแค่ยื่นทางเลือกให้นิชาได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วน นิชาต้องเผชิญหน้ากับจิตไร้สำนึกของตัวเอง เพื่อที่จะกำหนดโชคชะตาของเธอเอง การตัดสินใจของนิชาในครั้งนี้มีความหมายมากกว่าแค่การเลือกทางใดทางหนึ่ง มันคือการตัดสินใจว่าจะให้ความสูญเสียและความเจ็บปวดในอดีตมีอำนาจเหนือชีวิตของเธอมากแค่ไหน การเดินต่อในโลกนี้ หมายถึงการยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น เรียนรู้จากความผิดพลาด และใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุด การเลือกทางนี้คือการแสดงความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน และสร้างอนาคตใหม่ด้วยตัวเอง การจมอยู่กับอดีต หมายถึงการปล่อยให้ความเศร้าโศกและความเสียใจกัดกินชีวิต การเลือกทางนี้คือการยอมแพ้ต่อความทุกข์ทรมาน และปฏิเสธที่จะก้าวไปข้างหน้า การตัดสินใจของนิชาไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทั้งสองทางเลือกต่างก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน การเดินต่อในโลกนี้อาจต้องเผชิญกับความเจ็บปวดและความยากลำบาก แต่ก็มีโอกาสที่จะพบกับความสุขและความสำเร็จ ในขณะที่การจมอยู่กับอดีตอาจดูเหมือนเป็นทางออกที่ง่ายกว่า แต่ก็เป็นการปิดกั้นตัวเองจากโอกาสที่จะเติบโตและเปลี่ยนแปลง บรรยากาศในการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย เต็มไปด้วยความตึงเครียดและอารมณ์ที่หลากหลาย นิชารู้ดีว่าการตัดสินใจของเธอจะส่งผลต่อชีวิตของเธออย่างมาก เธอรู้สึกสับสน กลัว และไม่แน่ใจว่าจะเลือกทางไหนดี เงาเองก็ไม่ได้แสดงท่าทีที่ชัดเจน แต่กลับปล่อยให้นิชาได้ใช้เวลาคิดทบทวนอย่างอิสระ เงารู้ดีว่าการตัดสินใจที่แท้จริงจะต้องมาจากภายในจิตใจของนิชาเอง ในระหว่างการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย นิชาได้ถามคำถามมากมายกับตัวเอง เธอถามว่าอะไรคือสิ่งที่เธอต้องการจริงๆ อะไรคือสิ่งที่แม่ของเธออยากให้เธอทำ และอะไรคือสิ่งที่เธอจะต้องทำเพื่อที่จะสามารถให้อภัยตัวเองและก้าวไปข้างหน้าได้ การเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายนี้เป็นเหมือนการทดสอบครั้งสำคัญ ที่จะพิสูจน์ว่านิชาได้เรียนรู้และเติบโตมากแค่ไหนจากการเดินทางภายในของเธอ และไม่ว่าเธอจะเลือกทางไหน การตัดสินใจของเธอจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล การกลับมาของแสงในหัวใจลบชีวิตใหม่ที่เข้มแข็งกว่าเดิม เรื่องราวของนิชาเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความมืดมิด ความสูญเสีย และความหวังที่ริบหรี่ แต่ในที่สุด เธอก็สามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ด้วยการเผชิญหน้ากับตัวเองอย่างกล้าหาญ การเดินทางของเธอเป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้เราเห็นว่า แม้ในวันที่ชีวิตดูเหมือนจะพังทลาย เราก็ยังมีพลังที่จะสร้างชีวิตใหม่ที่เข้มแข็งกว่าเดิมได้เสมอ นิชาเริ่มต้นการเดินทางด้วยความสูญเสียครั้งใหญ่ การจากไปของแม่ทำให้ชีวิตของเธอเหมือนถูกพรากเอาแสงสว่างไป เธอจมอยู่กับความเศร้า โกรธ และรู้สึกผิด สูญเสียความมั่นใจในการใช้ชีวิต การงานมีปัญหา ความสัมพันธ์สั่นคลอน ความรู้สึกโดดเดี่ยวถาโถมเข้ามา แต่แล้วการค้นพบกระจกโบราณก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เสียงกระซิบปริศนานำพาเธอไปสู่โลกภายใน ที่นั่น เธอได้พบกับเงาของตัวเอง ซึ่งเป็นด้านมืดที่เธอพยายามหลีกหนีมาตลอด การสนทนากับเงาไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็จำเป็นสำหรับการเติบโต เมื่อนิชาเริ่มเข้าใจและยอมรับด้านมืดของตัวเอง เธอก็เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เธอเริ่มเปลี่ยนแปลงความคิดและพฤติกรรมของตัวเอง เรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและผู้อื่น และมองโลกในมุมมองใหม่ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับนิชาเป็นการเปลี่ยนแปลงจากภายในอย่างแท้จริง เธอเริ่มรักและยอมรับตัวเองในแบบที่เป็น มีความมั่นใจในการใช้ชีวิต และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง นิชาได้เรียนรู้ว่าบาดแผลคือที่ที่แสงสว่างส่องเข้ามา ความเจ็บปวดและความสูญเสียที่เธอเคยเผชิญหน้ามานั้น กลับกลายเป็นประตูที่เปิดรับแสงสว่างและความเข้าใจในชีวิต ในที่สุด นิชาก็สามารถก้าวข้ามผ่านความสูญเสียและความมืดมิดมาได้ เธอได้สร้างชีวิตใหม่ที่เข้มแข็งกว่าเดิม ได้เรียนรู้ที่จะรักและยอมรับตัวเอง ให้อภัยตัวเองและผู้อื่น และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เรื่องราวของนิชาเป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนที่กำลังเผชิญหน้ากับความยากลำบากในชีวิต ให้เรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับตัวเองอย่างกล้าหาญยอมรับด้านมืดของตัวเอง และเชื่อมั่นว่าเรามีพลังที่จะสร้างชีวิตใหม่ที่เข้มแข็งกว่าเดิมได้เสมอ เรื่องราวของนิชาสอนให้เราได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญหลายประการ การเผชิญหน้ากับตัวเองเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเติบโต การหลีกหนีจากด้านมืดของตัวเองไม่ได้ช่วยให้เราเติบโต แต่กลับทำให้เราติดอยู่กับความเจ็บปวด การเผชิญหน้ากับตัวเองอย่างกล้าหาญจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นได้ การยอมรับตัวเองเป็นก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลง การรักและยอมรับตัวเองในแบบที่เป็น เป็นสิ่งสำคัญ เมื่อเรารักและยอมรับตัวเอง เราจะสามารถให้อภัยตัวเองและผู้อื่นได้ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ ความสูญเสียและความเจ็บปวด สามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ความสูญเสียและความเจ็บปวดอาจเป็นสิ่งที่ยากลำบาก แต่ก็สามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อเราเผชิญหน้ากับความยากลำบาก เราจะสามารถเรียนรู้และเติบโตได้ เรื่องราวของนิชาเป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้ในวันที่ชีวิตดูเหมือนจะมืดมิด เราก็ยังมีแสงสว่างอยู่ในตัวเราเสมอ แสงสว่างนั้นจะนำทางเราไปสู่การเยียวยาและการเติบโต คำถามชวนคิด คุณเคยเผชิญหน้ากับเงา ในใจตัวเองหรือไม่ ประสบการณ์นั้นเป็นอย่างไร คุณคิดว่าอะไรคือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการเยียวยาจิตใจจากความสูญเสีย เรื่องราวของนิชาให้อะไรกับคุณบ้าง หวังว่าเรื่องราวของนิชาในวันนี้ จะเป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ